พี่ซันบูเดี่ยวเนี่ย11ก็มานี่อะไรเงี้ย
ที่พ่อมึงคุมอยู่ กูดูจากหน้าพวกมึงแล้วไม่มีใครที่สามารถดูแลเขตนี้ได้
ครับผมอ้นนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง The Bangkok Boy ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเทปวรชัยศิริคงสุวรรณนะครับ จาก The Bangkok Boy ครับ
สวัสดีครับผมท็อปปิยวัฒน์นะครับจากซีรีส์ The Bangkok Boy ครับ
มีทั้งหมด 12 EP ครับ ตอนนี้ on ไปทั้งหมด 8 EP และเสาร์ที่ถึงนี้เป็น EP ที่ 9 ครับ
ก็ผิดคาดไปมากเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกไม่เคยมีแฟนคลับมาก่อนเลย ทุกวันนี้ต้องมานั่งแบบ Google Translate แปลภาษา
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แบบมีภาษาสเปนโปรตุเกส
ใช่อิตาลีอินโดนีเซียอะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษโหเยอะมากเลย แล้วก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าตอนแรกอะเราเล่นบทเป็นตัวร้ายเนาะก็คิดว่าน่าจะไม่มีใครสนใจขนาดนี้แต่ว่าที่ต่างประเทศคือแบบโหเขาบอกว่าเราเป็น red flag ที่เขาหลงรักอะไรแบบนี้ก็แบบชื่นใจอะไรเงี้ยครับผม
ก็รู้สึกหายเหนื่อยเพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมาทั้งคิวแอคชั่นคิวบูหรือว่าทั้งเรื่องภาษาด้วยกับคนเกาหลีครับเราตั้งใจจริงๆแล้วก็ทำออกมาได้รู้สึกว่าเต็มเป็นไปตามเป้าที่เราต้องการครับก็หายเหนื่อยครับมันเป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังมากขึ้นในการเล่นคิวบูเพราะว่ามันเป็นคิวเนาะถ้าเราพลาดเราก็เจ็บตัวนะครับอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราเจ็บขนาดนี้เราก็อยากให้คนดูได้ดูกันเยอะๆนะครับ
พูดถึงแอคชั่นบูใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พอผู้ชายมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะมีความสนุกกับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันจะต้องเฮ้ยทำนี้ได้เปล่าเฮ้ยทำนี้ได้เปล่าอย่างมีอยู่ช่วงนึงที่ผมต้องขึ้นไปบู๊กันบนโรงแรมโรงแรมหนึ่งก็จะมีพี่เพแล้วก็มีภูมิเนี่ยครับแล้วก็จะมีกำแพงแล้วก็จะแข่งกันวัดว่าใครยกขาที่สูงกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยยกกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้ยกกันสูงกันจังวะผมไม่ได้นะผมได้ประมาณนิดเดียวเองอ่ะ
เขาเรียกว่าพี่อายุมันเกินแล้วไง
แต่พี่เพ40กว่านะพี่เพ40แล้วไงผมว่าเขายกขาได้สูงมากอ่ะผมก็เลยทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
เขายังเล่นอยู่ไง เขาเล่นออกกำลังกายอะพี่
ผมว่ามันเป็น moment ของแบบเวลามันอยู่ด้วยกันอ่ะมันสนุกสนานมันไม่ได้เครียดแต่มันอาจจะมีบางจังหวะที่มันจะต้องแบบเตะต่อยให้สวยอะไรเงี้ยก็จะมีใน process ของการทำงานที่มันจะต้องแบบเครียดขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับใช่นิดเดียวเองพี่
ซีนเดียวกับพี่เทปซีนหนึ่งแต่ว่าเป็นซีนที่ชอบที่สุดด้วยแหละเพราะว่าซีนนั้นเนี่ยพี่เทปเขาต้อง
กับผม ใช่
rider kick ใส่ผมคือกระโดดขาคู่ปึ๊บใช่ตอนแรกอะรู้สึกว่าจะเจ็บมากแต่ว่าโหสนุกอะพอโดนถีบครั้งแรกปุ๊บเนี่ยแล้วขึ้นมาเอาอีกได้นะพี่มันจะเป็นความรู้สึกแบบอะดรีนาลีนมันหลั่งอะตอนเล่นฉากบู๊คือฉากบู๊ในเรื่องมันมีหลาย
กระโดด ขาคู่ ใช่ ใช่
step มากจนเรารู้สึกว่าเราอินแล้วก็สนุกไปกับมันทุกครั้งที่แบบต่อยไปอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ไม่โดนนะแต่พอโดนสักทีนึงอะเรารู้สึกเฮ้ยชอบอะไรแบบนี้
พูดได้ไหมตรงโรงพยาบาลแค่นี้แหละแค่นี้แหละเป็นบูเป็นซีนบูนะครับเป็นซีนบู ต้องบอกว่าเรื่องนี้ happy นะ happy มากๆพวกเราก็ happy แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูได้เปิดใจลองดูซีรีส์ที่อย่างที่อ้นบอกอย่างที่พี่ท็อปบอกครับมันมีความแบบเป็นทั้งซีรีส์แอคชั่นบูแล้วก็เป็นการดำเนินเรื่องระหว่างแก๊งสเตอร์ที่เป็นทั้งฝั่งไทยและฝั่งเกาหลีแล้วก็เชื่อว่าในปี 2025 นี้จะเป็นซีรีส์ที่เปิดประสบการณ์ให้กับคนที่ไม่เคยดูซีรีส์วายอย่างน้องๆผู้หญิงทั้งสองคนด้านหลังอะไรเงี้ยลองไปดูแล้วก็เปิดใจนะผมว่าโอเค happy แน่นอนครับ
แล้วมีข่าวดีมาบอกนะครับเรามี Final EP นะครับวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับสามารถไปรับชมพร้อมกับนักแสดงทุกคนได้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วเราเปิดขายบัตรวันที่ 20 มิถุนายนนี้แล้วนะครับผมทาง
พรุ่งนี้
Ticket Melon นะครับผม
ครับมาเจอกันเยอะๆนะครับผมบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ